สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Paipai นะคะ วันนี้นะคะเรามีรายการใหม่ของเรานะคะ ชื่อว่าทำครั้งแรกนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นการอยากทำครั้งแรกของแม่นะคะ แม่เราจะทำอะไรคะตอบ
ปลาดุกหลนค่ะ
ปลาดุกหลนใส่กะทินะคะ เอาบอกว่าอย่า
พอแล้วมันใส่ได้แล้วเนี่ย
มืดเนาะ
ก็ใส่เครื่องไปดิ
แม่ดำดำ
ทำไมมันดำอ่ะ
ทำไมต้องทำหน้างั้นนะ
เรื่องใดอ่ะ
โอ้
เรื่องว่า
เดี๋ยวดูกันนะคะ มันแตกมันแล้วเหรอ
มันแตกแบบไหนมันก็แตก
บอกว่ายัง
<laughs> วิธีแตกมันมันแตกยังไงล่ะเข้าไป
อันนี้คือครัวไม่ฟังใครนะคะ ใครบอกอะไรก็คือไม่ฟังเลยนะคะ ก็ฉันบอกว่าฉันรู้ว่ามันแตกมันแบบไหน
นี่ไงนี่ไงเออเนี่ย
มันยังไม่แตก มันต้องหนักกว่านี้
มันเป็นแบบไหนวะ
<laughs> ใส่แล้วก็ใส่ไปเลยไป ใส่ไปอีก
เดี๋ยว
ใส่ดิ
ใส่มะขามเปียก
ใส่ให้หมด แล้วทำไงต่อ
ให้มันเข้ากันก่อนแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าใช่ไหม
<laughs> จะรู้กับแม่ไหมนะ
อืม
ไปฟังเขามาทำไมไม่ฟังให้มันละเอียด
ฉันก็จำแต่เขาทำมา
<laughs> แม่เป็นไรอะ
ร้อน
ใช่ไหมเนี่ย
เออมันไม่แตกว่ะมันจะถูกสูตรหรือเปล่าว่าเข้าไป
แม่จะได้กินไหมล่ะเนี่ย
ได้กินอยู่แต่ว่ามันถูกสูตร
<laughs> เพิ่งจะใส่ไอ้นี่ไปเมื่อกี้ใส่ปลาร้าแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันก็ใส่ไปใช่ไหมให้มันเดือดแล้วก็เอาปลาใส่ทีหลังแล้วก็ปิดฝา
แค่นั้นอะ
เออ
ชัวร์ปะเนี่ย
ไม่รู้เว้ย
<laughs> นึกว่าจะกิน <laughs> แม่ต้องหันมาคุยกับกล้องหน่อย
คุยอะไรอ่ะ เธอก็กลัวฉันอยู่นั่นแหละ
เอากลัวอะไร <laughs> ฉันไม่ได้กลัวเธอ เธอต้องบอกว่าอันนี้คือครั้งแรกของแม่นะคะ ที่ทำอะไรอย่างเงี้ย แบบว่าบรรยายให้เขารู้ ให้เหมาะสมกับครัวครั้งแรกของเรา
อร่อยปะ
ไม่
ไม่อร่อยเลยรู้สึกยังไงไม่
ยังไม่เสร็จเลย
<laughs> หมายถึงก๋วยเตี๋ยว
เนี่ย
ไกด์อันนี้เราถ่ายทำทำครั้งแรกแล้วนะเนี่ย ทำมันบดทำพรุ่งนี้ก็ได้ถ่ายกับแม่ก่อน
อะไรนะน้ำมันหมด
ทำมันบด
ก็ทำไป สิไม่เกี่ยวกับของแม่
ไม่ให้แม่เป็นทำครั้งแรกด้วยเป็นทำครั้งแรกของแม่
จะทำอะไร ทำปลาหลนนี่นะ
อืม ปกติคุณทำบ่อยไหมคะ
ไม่บ่อยค่ะไม่เคยทำ ถ้าถ้าเคยทำแต่ว่า
อ่ะ
ไม่ไม่ใส่กะทิอ่ะ <laughs> เคยทำแต่ต้มน้ำปลาร้าแล้วก็เอาปลาดุกใส่เฉยๆอ่ะ แต่ไม่เคยใส่แบบใส่กะทิใส่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วอันนี้จะกินกับขนมจีนได้ไหม
กินได้
<laughs>
ไม่กินไม่ได้
อันนี้เปลี่ยนกล้องก่อนนะ <laughs> คุยเลย
คุยว่าอะไร จะให้คุยยังไง
อยากพูดอะไรก็พูดแต่ต้องพูดแบบว่าเสียงดังนะเสียงมันไม่เข้า
ก็ว่า
เสียงดังหน่อย
โอ้ยจะให้ฉันคุยอะไรอ่ะฉันไม่มีเรื่องคุยอ่ะ
แม่จะถอดอะไร แม่จะทำ
ก็ฉันฮะ
แม่ทำแบบ
เออ อันนี้ติด ก็ตาเหมือนเงี้ย
อะไร
เนี่ย ติดเออเนี้ยเขาเรียบร้อย
เขาไม่เห็นหรอก
ฮะ
มาละ
อันนี้คือวิธีการทำ อ่ากับข้าวนะคะทำ ทำหลนปลาดุก ทำปลาร้า
ถ่ายคลิป
ทำปลาร้าปลาดุก
ใส่อะไร
หรือว่าเขาเรียกว่าหลนปลาดุกใส่กะทิ ใส่มะพร้าว แต่ทีนี้ฉันเพิ่งเคยทำเพิ่งทำครั้งแรก <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่ากะทิมันแตกมันมันเป็นยังไง
ฉันบอกฉันรู้เขาไม่ยอมฟังฉันอะ
มันก็เลยจะเป็นแบบนี้เนี่ย โอ้แต่ว่าใช่ไหมใช่ไหม
แล้วบอกว่าเค็มแต่ใส่ปลาร้าเพิ่มนะ แบบนี้ไหม
คนเนี่ย
เขาไปฟังใครเขามาฟังเธอเหรอ
มัน มันยังเป็นตอนตอนตอน ไม่ได้ฟังหรอก
เพราะกะทิแตกมันเวลามันเย็นแล้วมันจะซ้อนไง
อ๋อ
กะทิมันจะตีอยู่ตีขึ้นบนไงมันจะไม่ข้นมันจะไม่เป็นเนื้อเดียวกันไง
อืม
ถ้ามันแตกมันมันเป็นเนื้อเดียวกันหรือไม่เป็นเนื้อเดียวกัน
จริงๆมันไม่จะมันจะไม่เป็นเนื้อเดียวมันจะเป็นสองชั้นนะเธอข้างล่างจะเป็นใสๆข้างบนก็จะเป็นกะทิไง
อื
เข้าใจ
อ๋อ
ม
ไหมถ้ามันแตกมันอ่ะถ้ามันไม่แตกถ้ามันไม่แตกมันเนี่ยคือ
อ่ะแล้วทำอย่างนั้นทำไมอะ
เราคนคนเรื่อยๆมันจะไม่แตกมันแล้วเนื้อมันก็จะเป็นเนื้อเดียวกันจะเป็นน้ำเดียวกัน
อืม
อ๋อเอาสิทำการใส่ปลาแล้วมันฟดแล้ว
นี่ค่ะ
อืม
เบาๆนะ <laughs>
ทำการใส่เนื้อปลา
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เนื้อปลาดุกทำเยอะๆทำแล้วก็ไปส่งข้างบ้านมั่ง
ใครกินบ้างไม่กินนะ
ฝากคนพี่น้องอยากกินมั่ง
นี่แม่อาโยทัพพีเอาเนื้อปลาใส่กล่องเลย
นี่ไง
<laughs> ลงเออ
นี่ อืม
ดีมากค่ะ
จะล
ว่าอันนี้ว่าที่ยูทูบเบอร์คนใหม่นะคะ
ง ไม่เข้าใจอ่ะ ว่าที่ยังไงไม่เข้าใจหรอก
เป็นเลย
ไม่เป็น
เป็นเดี๋ยวแม่เป็น เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาแม่เต้นอยากโดนช้อนแกงค่ะ <laughs> แล้วมันเต้นอย่างนี้เต้นทางนี้
บ่ได้
จริง ลง ติ๊กต็อก อ่ะ เดี๋ยวพาเต้น
แก่แล้ว
แก่แล้วแหละยิ่งดัง
ไม่ไหว
เขาชอบดูคนแก่ๆบ้าๆปัญญาอ่อน <laughs> นั่งแล้วดำเนินรายการด้วยนะ
ดำเนินอะไร
พูดอะไรอยากพูดอะไรก็พูดนะ
ดำเนิน
พูดจนกว่าฉันจะกลับมานะ <laughs>
พูดเรื่องอะไรอ่ะ
พูดอะไรอยากพูดอะไรก็พูด ห้ามเงียบนะ
เหรอ
เออ
เออ
ต้องพูดมีเสียงด้วยนะแม่ เอาอะไรนะ เอา
เอาไม้จิ้มแขว เอาไม้จิ้มแขวมามาไอ้ แกะหอย หอยมื้อนี้สิยามมื้อมื้อแลงสิเฮ็ดไอ้ อะไรล่ะ ก้อยหอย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 เชอรี่ ก้อยหอยเชอรี่ เฮ็ดก้อยหอยพร้อม <laughs> เอาให้ไวเร็วๆอย่าช้า ฟ้าวมา <laughs> เอา มีลูกสาวลูกสาวกับว่าใครเต็มบาทเด้อค่ะ เป็นแบบเป็นเป็นบ่เต็มบาทเป็นเงอะเงอะงะงะจังใดบุ ลูกสาวข่อยก็ได้ <laughs> มันละเป็นสะเอิดสันนิบาตไปแล้วหัวเตอะหัวเติ้นไปทั่วทีบ <laughs> ใส่มันไปเอาไม้จิ้มแขวมาจิ้มหอย มันละหัวสักกะยงไปพุ่น <laughs> โอ้ยเนาะ
แม่ถ้าเกิดแม่ดังแล้วแบบว่าคนเขาเห็นแม่อย่างเงี้ย
ฉันนินทาเธอ
เหรอ
เออ ว่าเนี่ยบ่เต็มบาท
เราหน้าเหมือนกันไหม หน้าเหมือนกันไหม
อุ้ยเดี๋ยว
แม่ยิ้มแบบว่าเหมือนฉันเลย นี่เห็นแล้ว ถ่ายอินเสิร์ต ครัวครั้งแรกของแม่เรา อ้าวอ้าว ปึ้ง อืมหน้าตาก็หน้าตาก็น่ากินอยู่นะแม่
มันก็น่ากินดิ
แค่รสชาติมันเค็มหน่อย
ไม่ได้เค็มมาก
คิดว่าไง
ฮะ
คิดว่าไง
คนว่า
ถามน้อง เธอว่าไง
ขวดประเดกไปโดนนอกข้อขอน
<laughs>
อ่ะ เฮ้ย
สวยว่ะท้องฟ้า เอาละค่ะ เราก็ได้ทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตักใส่ถุงไป ให้ชาวบ้านชาวช่องเรียบร้อยเหมือนกันนะคะ
ชาวบ้านชาวช่อง เพื่อทำการไปฝาก
ใช่ค่ะ เราเอาไปฝากนะคะ
เอาถุง
ก็จะมาจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แม่บอกดิ
บ๊ายบาย
ภารกิจวันนี้ดีไหม
ดีค่ะ
ดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
เออ
บอกสิ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ขอบคุณค่ะ
ปิด
<laughs>